กราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระครับวันนี้อยู่ไอดีของน้องเนมซองซิง เอ็กซ์ ทู นะครับอยู่ให้เป็น ใช้ชีวิตให้สบายอยู่แต้ม เจ็ดพันสามสิบหก นะครับผมชุดมี สามร้อยสามสิบเก้า นะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะเนี่ยมีชุดนักแข่งด้วยท่านผู้ชมเออปืนคือแบบคือแค่หน้าล็อบบี้ก็มีปืนเวลสี่แล้วอะคือผมมาน่าจะไอดีตึงแน่ๆครับคุณผู้ชมผมคิดว่านะดูดิโอ้โหอย่างตึงครับคุณผู้ชมของประมาณนี้เลยนะครับผมกระเป๋าเอ้ยนี่มันกระเป๋านี่กระเป๋าโหดนะคุณผู้ชมกระเป๋ากระดูกผมไม่รู้ชื่อมันนะแต่มันเป็นกระเป๋าโหดอะกระเป๋าแลแลไม่แลไม่รู้แต่มันเท่ชิบหายเลยเออ ของประมาณนี้เลยดูดิอาวุธปืน เอ็ม โฟร์ ลั่นสอง เอ เค เอ เค โอ้โหโอ้ยเวอร์เกินสกาลั่นสองเฮ้ย เอ เค มังกรยังไงเฮ้ยเวอร์จังวะ เอ็ม แปดลั่นสอง เอ็นลั่นสอง เฮ้ยเฮ้ยเวอร์ไปแล้วพาราเฟลยังลั่นอ่ะเกินไป ขอประมาณนี้เลยนะขอประมาณนี้ ยู เอ็ม พี ประมาณนี้ เอ็ม พี สี่สิบ ประมาณนี้ขอประมาณนี้ลูกซองเฮ้ยลูกซองไฟนะผู้ชมลูกซองในตำนานเฮ้ยลูกซองในตำนานว่ะเอาว่ะต้องตำนานๆลูกเราก็จะมีลูกซองอัพลูกซองควงผมไม่เล่นนะผมขอเล่นเป็นซองควงนะผมบอกเลยนะครับทั้งชีวิตผมในในฟรีฟายเนี่ยผมจะยกให้กับซองควงแรปเปอร์อย่างเดียวนะเออผมบอกเลยแรปเปอร์ซองควงแรปเปอร์ โอ พี ที่สุดแล้วนะสำหรับผมนะขอมานี่เลยนะครับไปไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมสวัสดีครับเฮ้ยนิ่งๆหัวแตกไปดิ ว่าง มีตัวสไลด์หนอนหัวแตกหนึ่งหัว ไอ้ไอ้จอเป็นไร ไอ้สวัสดีครับ หัวแตกแดงๆ ล่วง มาดิมาดิ เปิดหัวไปล่วงล่วง ท่านผู้ชมมีตัวมาเหรอท่านผู้ชม ไอ้มาท่านผู้ชม เปิดหัวไป ล่วง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาละ ล่วงไปดิ ท่านผู้ชมข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามันจะวิ่งมา เปิดหัวไปแดงๆเปิดหัวไปแดงๆไม่ดาวเฮ้ยใช่เหรอท่านผู้ชมไม่ดาวได้ไง สวัสดีครับเปิดหัวไปแดงแปดมาดิ ท่านผู้ชมไม่ใช่ละ เอาหูหัวแตก ล่วง สวัสดีครับเปิดหัวโอ้ยแดงแปด หัวแตกแดงแดงแดงแปด มีตัว เปิดโอ้ยแดงแปดวะ มีตัวเปิดหัวไปแดงแดง สวัสดีครับ โอ้ยมาดิเปิดหัวไปแดงแดง ปาหัวไป ล่วง สวยอุ้ยโดนระเบิดสวัสดีครับเปิดไป เปิดแดงแดง เปิดหัวหูไม่ดาวผู้ชมหัวแตก ตัว เปิดหัวแดงแดง มาดิ สวัสดีครับ โอ้โหหัวหัวแตกหัวแตก เปิดหัวแดงแปด เปิดหัวแดงแปด
Double kill.
สวย มีตัวไปไปไปแตกสอง เอาวะ ปาเลยไปเอาน้อยหน่าไปกินโอ้ยโอ้ยโอ้ย ล่วง
Rampage.
มือระเบิดผมบอกเลยไอ้ไอ้โอ้ยคิวฟรีคิวฟรี
Killing spree.
สวย
Spree.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีตัวมาวะ ตัวมาโดนลุมมาเอาผู้ชมสามหนึ่งสี่หนึ่งมาดิ ลวงหนึ่ง ลวงหนึ่ง แตกสอง โอ้ยกูจะดาว มาดิมาดิครับเปิดหัวไปหมด
Out.
มีเปล่า ไอ้มีตัวยิงมาเปิดหัวโอ้ยแดงแดงเอเค มาโอ้ยแดงแปด มาดิเปิดหัวไหม ไม่ดาว โอ้ย มาดิเปิดหัวหัวแตก มาดิหัวแตก สวัสดีครับ เปิดหัวไป
Wipe out.
สวัสดีครับเปิดหัวไป
Wipe out.
มาดิโอ้ยแดงแปดว่ะ มาดิแรกระเบิดกันแม่งเลยล่วงไปดิ
Out.
ไอตัวดิครับเปิดหัวไป มาดิเปิดหัว สวัสดีครับ หัวแตก หัว
Double kill.
นี่ป่ะ เปิดหัว หัว
Triple kill.
เปิดหัวมันไม่เห็นผมคุณผู้ชมไอ้นี่มันเปิดหัว ไอ้แม่งลงใหม่ ไอ้ละเปิดหัวไม่เห็นผม สวัสดีครับโอ้ยล่วงล่วง สวย เปิดหัวไปแดงแปดว่ะ มาดิหัวแตกแดงแปด ไม่ตัวนะเปิดหัวไปแดงแดง
Triple kill.
มีว่าสวัสดีครับเปิดหัวไปแดงแดง เปิดหัวหัวแตกมีตัวมา ลวงหนึ่ง สวัสดีครับ ตัวหนึ่ง
Kill.
มาดิหัวแตกแดงแดง น้ำ
Triple kill.
ไอ้สวัสดีครับ โอ้โห แต้มเจ็ดพันทำไมเจอเออวะหัวแตก หัวแตกแดงแดง หัวแตก
Down.
สวัสดีครับหัวแก สวัสดีครับ
I need
ลงหนึ่งลงหนึ่ง มีต่อมา มีต่อมา แตกแตก มาดิหัวแตกไปดิ มีตัวหน้าเอาไอ้เปิดหัวมาเปิดหัวกลับงง
Capturing the defense air.
หัวแตกหัว หัวแตกไปดิ ไอ้ไอ้โหยไอ้ไอ้นี่แอบซ่อนโอ้ยไอ้นี่เล่นแบบนี้เหรอ สวัสดีครับ น้องหนึ่ง อีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วสไลด์หนอน มาดิมาดิตีหัวไปดิ โดนโดนน้องหนึ่ง บอกสามสาม ไอ้ไอ้มาดิโอ้โหหลอกเออน้องหนึ่ง สวย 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 มาดิเอา ต้องไปดิหัวแตก สวย
Double.
ไม่ตัวหัวแตกไม่ดาวไม่ดาวได้ไงวะ มาดิหัวแตกแดงแดง สามสามสวย
Triple kill.
เปิดหัวไปโอ้โหไม่ดาวไม่โดนหัวเลยมาดิฮะ ท่านผู้ชม เอาบัญชีล็อกได้ล็อกเครื่องอื่นอะไรวะ เอายังไง โอ้เรียบร้อยโอ้โหคะแนนความดีต่ำกว่าเก้าสิบคะแนนเล่นไม่ได้โอ้โหอะไรเนี่ยเหรอทำไม เอฟ ซี มาล็อกซอนอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ท่านผู้ชมคือแบบ เอฟ ซี ล็อกซอนปุ๊บอ่ะผมเด้งใช่ไหมแล้วผมแบบผมเข้ามาปุ๊บอ่ะผมเข้าแรงไม่ได้เลยมี เอฟ ซี ในตี้ทักมาว่าพี่หลุดเหรอพี่ออกเหรอโอ้โหคะแนนความดีหายไปหมดท่านผู้ชมเล่นไม่ได้จ้า